ความคิดเห็นแฟนบอลชาวญี่ปุ่นมองไง หลังไร้ชื่อชนาธิปดวลฮิโรชิมาท่ามกลางกระแสข่าวใหญ่อาจกลับไทยลีก สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ FM คอมเมนต์ จะขอพาเพื่อนๆแวะเข้าไปส่องดูทัศนคติและความคิดเห็นของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นกันสักหน่อยครับ หลังจากที่สถานการณ์ล่าสุดของชนาธิปสรงกระสินธ์ในตอนนี้กำลังเป็นกระแสอย่างหนักและเป็นที่พูดถึงอย่างมากหลังจากที่ในเกมเจลีกนัดล่าสุดซึ่งเป็นการพบกันระหว่างสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่เปิดบ้านพบกับซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาซึ่งในเกมนัดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมนัดสุดท้ายของศึกฟุตบอลเจลีกก่อนที่พวกเขาจะหลีกทางให้กับปฏิทินฟีฟ่าเดย์ซึ่งปรากฏว่าในเกมดังกล่าวไม่มีชื่อของชนาธิปสรงกระสินธ์ทั้งในรายชื่อผู้เล่นตัวจริงหรือตัวสำรองเลยครับหลังจากที่มีกระแสข่าวในวันสองวันมานี้ออกมาอย่างหนักว่าชนาธิปนั้นอาจจะไม่ได้ไปต่อกับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่เป็นที่แน่ชัดแล้ว ในขณะที่ข่าวในเมืองไทยเองก็ได้ออกมาพูดถึงในเรื่องนี้กันอย่างคึกคักเลยครับว่าสโมสรในไทยที่แสดงเจตจำนงในความต้องการอยากที่จะได้ชนาธิปเข้ามาร่วมทีมแบบชัดเจนที่สุดนั่นก็คือสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั่นเองครับและก็ว่ากันว่าทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั้นได้มีการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวชนาธิปแบบถาวรไปทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับดังนั้นก็จะสรุปได้ว่าในเรื่องนี้ถ้าไม่มีอะไรพลิกโผก็คงจะเป็นทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนั่นแหละครับที่อาจจะได้ชนาธิปเข้ามาร่วมทีมเพื่อเข้ามายกระดับทัพกระต่ายแก้วในเวทีระดับเอเชียตามที่พวกเขานั้นต้องการแหละครับและก็ดูเหมือนว่าจากข่าวการให้ความสนใจของทาง บี จี ที่เตรียมจะดึงชนาธิปสตาร์ดังของทีมชาติไทยจากเจลีกเข้ามาร่วมทีมเนี่ยจะกลายเป็นที่พูดถึงทางฝั่งของประเทศญี่ปุ่นเป็นอย่างมากซึ่งส่วนใหญ่ความคิดเห็นของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นนั้นพวกเขาก็อยากให้ชนาธิปได้ค้าแข้งที่เจลีกต่อแต่ก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในปัจจุบันด้วยค่าตัวของชนาธิปที่ทางฟรอนตาเล่ได้ปักราคาขายให้ทีมจากเจลีกด้วยกันไว้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีน้อยมากครับที่ทีมจากเจลีกจะกล้าทุ่มซื้อนอกจากเสียว่าสโมสรที่เป็นพันธมิตรกับทางไทยลีกจะร่วมมือกันซื้อตัวชนาธิปกลับมาที่ไทยลีกก่อนแล้วหลังจากนั้นจึงค่อยปล่อยยืมให้ทีมที่เป็นพันธมิตรจากเจลีกดึงตัวชนาธิปกลับไปค้าแข้งที่เจลีกใหม่ซึ่งในกรณีนี้ก็ต้องบอกว่ามีสิทธิ์ที่อาจจะเป็นไปได้ในดีลของทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดจากการที่พวกเขาเป็นพันธมิตรกับทางเซเลโซโอซาก้าเนื่องจากส่วนตัวแอดคิดว่าชนาธิปในใจคงอยากอยู่ต่อที่เจลีกในวัย ยี่สิบเก้า ปีแต่ทว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันบีบบังคับให้เจ้าตัวต้องกลับมาตั้งหลักที่ไทยลีกก่อนเลยครับซึ่งในส่วนนี้ก็เชื่อว่าข่าวของชนาธิปก็น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลังจากที่เจ้าตัวนั้นบินกลับมารับใช้ทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่จะถึงนี้แหละครับและก็เอาเป็นว่าจากข่าวที่ทาง บี จี ปทุมเตรียมทุ่มซื้อชนาธิปเพื่อดึงกลับมาเล่นที่ไทยลีกนั้นเหล่าบรรดาแฟนบอลชาวญี่ปุ่นพวกเขาจะมีความคิดเห็นและมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราลองไปฟังดูความคิดเห็นบางส่วนจากพวกเขากันดูเลยดีกว่าครับ โดยแฟนบอลชาวญี่ปุ่นคนแรกนั้น เจ้าตัวก็ได้เข้ามาพูดถึงดีลชนาธิปกับทาง บี จี ว่า ฉันได้ยินข่าวมาว่าชนาธิปจะย้ายออกจากคาวาซากิไปยัง บี จี ปทุม ด้วยค่าตัว สองร้อยแปดสิบ ล้านเยน ซึ่งมันเป็นค่าตัวที่สมเหตุสมผล แต่ชนาธิปคิดดีแล้วหรอที่จะกลับไทย ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเกมที่ฟรอนตาเล่พบกับซานเฟรชเช่ฮิโรชิมา โดยที่ไม่มีชื่อของชนาธิปว่า ข่าวการย้ายทีมของชนาธิปฉันก็พอจะได้ยินมาบ้าง แต่ฉันสงสัยว่าทำไมในเกมนี้คาวาซากิถึงไม่ใส่ชื่อของชนาธิปลงไป และแฟนบอลคนต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวถึงข่าวของชนาธิปต่อไปอีกว่า สาเหตุที่วันนี้ชนาธิปไม่มีชื่อ แสดงว่าข่าวลือการย้ายทีมของชนานั้นเป็นความจริงเหรอ ในขณะที่คนต่อมาที่น่าจะเป็นแฟนบอลของทีมซัปโปโร เจ้าตัวก็ได้เข้ามากล่าวถึงข่าวนี้ว่า ชนาธิปจะกลับไทยจริงๆหรอ ทำไมไม่กลับมาที่ซัปโปโร และเช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ยังคงเป็นแฟนบอลของทีมซัปโปโร เจ้าตัวก็ได้เข้ามากล่าวต่อไปอีกว่า ฉันอยากให้คุณกลับมาที่ซัปโปโรอีกครั้ง มันคือความทรงจำดีๆที่นายเคยทำไว้ที่นี่ แต่มันคงเป็นไปได้ยาก เนื่องจากค่าตัวของชนานั้นสูงมาก ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาพูดถึงบทบาทของชนาธิปในทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ว่า ฉันเสียใจที่คาวาซากิเอาชนะไปเล่นในตำแหน่งกึ่งรุกและรับโดยที่ชนานั้นชำนาญในเรื่องของเกมรุก ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของชนาที่ไม่สามารถเข้ากับระบบทีมได้ แต่มันผิดที่ผู้บริหารนั่นแหละที่จ้องจะเอาแต่การตลาดเท่านั้น โดยแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มามองถึงเรื่องค่าตัวที่คาวาซากิจะปล่อยชนาธิปให้กับ บี จี ปทุมว่า ชนาธิปกลับบ้านเกิดนั้นเป็นเรื่องจริงใช่ไหม คาวาซากิตั้งราคาขายให้สโมสรจากไทยไว้เพียง สองร้อยแปดสิบ ล้านเยน ซึ่งฉันสงสัยว่าทีมจากไทยกล้าจ่ายเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นที่คล้ายกันกับเม้นเมื่อสักครู่ว่า ตามที่ฉันติดตามข่าวในตอนแรก ดูเหมือนว่าฟอนตาเล่จะลังชนาธิปเอาไว้นะ แต่ก็นั่นแหละ ด้วยความต้องการของชนาธิปบวกกับสโมสรจากไทยที่กล้าจ่ายขนาดนี้ ก็คงจะเป็นที่แน่ชัดแล้วล่ะว่าชนาคงกลับบ้านเกิด และแฟนบอลคนต่อมาก็ได้เข้ามาพูดถึงชนาธิปในเชิงที่อยากได้มาร่วมทีมว่า สไตล์การเล่นของชนาธิปฉันว่าเหมาะกับอุระวะเรดนะ และฉันก็อยากเห็นชนาธิปในบทบาทนั้น แต่การกลับไทยฉันคิดว่ามันเร็วเกินไปสำหรับเขา และเช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็เป็นแฟนบอลของอุระวะเรดเจ้าตัวก็ได้เข้ามากล่าวถึงชนาธิปต่อไปอีกว่า ดูเหมือนว่าชนาจะออกจากคาวาซากิในเร็วๆนี้ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้น การย้ายแบบยืมตัวมายังอุระวะก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เนื่องด้วยระบบของเรดฟอร์มของชนาธิปก็อาจจะกลับมาได้ และคนต่อมาก็ได้เข้ามาพูดถึงข่าวการกลับมาค้าแข้งที่ประเทศไทยของชนาธิปว่า ฉันเชื่อว่าหลายคนไม่อยากให้ชนาธิปกลับไทย รวมถึงเจ้าของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดด้วย ฉันอยากให้ชนาลองตัดสินใจใหม่อีกครั้ง และคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงชนาธิปด้วยบทความว่า ชนาธิปจะกลับเมืองไทยหรือไม่ ฉันจะไม่ลืมความสำเร็จของเขาที่เคยทำไว้กับซัปโปโร และติด สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมของเจลีก ฉันชอบเขามาก และควรจะเคารพการตัดสินใจของเขา และคนต่อมายังคงสงสัยข่าวการย้ายตัวกลับไทยของชนาธิปว่า ชนาธิปจะกลับไทยอย่างกระทันหันจริงๆหรอ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น ฉันคงเสียใจมาก เพราะฉันอยากให้เขาเล่นที่เจลีกต่อ และนี่ผมจะขอนำคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ โดยแฟนบอลชาวญี่ปุ่นคนสุดท้ายก็ได้เข้ามากล่าวปิดท้ายว่า มันคงเป็นเรื่องที่อึดอัดใจมากที่ชนาธิปต้องตัดสินใจแบบนั้น อย่างไรก็ตาม ฉันรู้ว่าซัปโปโรคงไม่สู้ค่าตัวของชนาธิป แต่ในอนาคตนายควรกลับมาที่นี่นะ ครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นเกี่ยวกับข่าวการย้ายตัวของชนาธิปที่ต้องบอกว่ากำลังเป็นกระแสฟุตบอลไทยอย่างมากในตอนนี้ หลังจากที่เริ่มมีข่าวออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่าสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดนั้น ได้ยื่นข้อเสนอไปที่ฟรอนตาเล่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งในส่วนของเรื่องพูดคุยกัน ก็เข้าใจว่าน่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นภายในสัปดาห์นี้ ว่าชนาธิปจะกลับมาไทยหรือจะค้าแข้งที่เจลีกต่อ ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องบอกว่ารอจับตาดูข่าวกันวันต่อวันได้เลยครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นทั้งหมดของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นที่ผมได้เก็บมาฝากกัน ซึ่งคอมเมนต์ทั้งหมดนั้นเป็นการแปลโดยโปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งบางคอมเมนต์ก็อาจจะไม่ได้ตรงกับภาษาต้นฉบับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นัก ก็ต้องบอกว่าควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ และที่สำคัญถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ เอ็ม Sport ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ